สวัสดีครับผมศิวกรบัวป้อง ผู้อำนวยการกองช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2562 นะครับ ตามโครงการให้ความรู้การประกันภัยนะครับสำหรับ กรอบในการพูดคุยกันในวันนี้ในเรื่องของการประกาศก็คือเรื่องของวัตถุประสงค์ความเป็นมา แนวทางการพิจารณาผู้มีอำนาจในการประกาศเขตนะครับรวมทั้ง ในเรื่องของตัวอย่างขั้นตอนในการประกาศนะครับซึ่ง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเป็นหน่วยงานกลางของรัฐในการบริหารจัดการภัยพิบัตินะครับ รวมทั้งในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย อย่างเร่งด่วนเมื่อเกิด สาธารณภัยนะครับซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับจะใช้ ระเบียบกระทรวงการคลัง นะครับในการดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับว่า สิ่งไหนที่เป็นในเรื่องของสาธารณภัยนะครับ โดยการใช้ระเบียบกระทรวงการคลังนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อ วางหลักเกณฑ์ให้กับ ส่วนราชการต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินนะครับเพื่อให้เป็นแนวทางปฏิบัติในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนนะครับ ตามความจำเป็นและเหมาะสมนะครับโดยที่ ระเบียบนั้น ไม่ได้ ชดเชยหรือชดใช้ เฉพาะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ได้การชดเชยให้กับความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมทั้ง ไม่ได้เป็นการก่อสร้าง สิ่งใหม่นะครับเป็นเพียงแต่การ บรรเทาเยียวยาในเบื้องต้นสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ สำหรับเงินทดลองราชการนะครับแต่ละจังหวัดนะครับก็จะมีวงเงินอยู่ในอำนาจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด 20 ล้านบาทนะครับ จะ ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติได้ ตามหลักเกณฑ์ที่ กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ ซึ่งจะช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยอยู่ด้วยกัน 6 ด้านนะครับด้านแรกก็คือด้านการดำรงชีพ 2 นะครับก็จะเป็นด้าน การสงเคราะห์นะครับ 3 ด้าน สาธารณสุขนะครับ 4 ด้านการเกษตร 5 ด้านบรรเทาสาธารณภัย และ 6 ด้านการปฏิบัติงานช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย นะครับ ภัยพิบัติ ที่เป็นสาธารณภัยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ไฟป่านะครับ อุทกภัย วาตภัย ภัยแล้ง ภัยอันเกิดจาก ความหนาวเย็นผิดปกติ หรือ โรคระบาดที่เกิดขึ้นในมนุษย์หรือในสัตว์นะครับ ซึ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็น ภัยพิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง หรือภัยอื่นๆ ที่ไม่ว่าจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์ หรือเกิดจากธรรมชาติ ซึ่งสร้างความ เสียหายต่อทรัพย์สิน นิยามคำว่าฉุกเฉินนะครับ หรือผู้ประสบภัยนะครับคำว่าฉุกเฉินก็คือคาดว่าจะเกิดปัจจุบันทันด่วน หรือเกิดในเวลาอันใกล้ ซึ่งไม่สามารถที่จะ แก้ไขโดยทันทีนะครับ สำหรับผู้ประสบภัย นะครับ หมายถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนจากสาธารณภัยที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่า จะเกิดจาก การกระทำของ ธรรมชาติหรือของมนุษย์นะครับ ซึ่งเหล่านี้จะไม่รวม ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐนะครับคำว่าผู้ประสบภัยครับ ซึ่ง หลายคนก็จะถามว่า ผู้ประสบภัยเนี่ยรวมถึง บุคคลต่างด้าว หรือคนที่ไม่อยู่ในประเทศไทยด้วยหรือไม่ ซึ่งตามคำความหมายของระเบียบกระทรวงการคลังก็คือผู้ประสบภัยหมายถึง ทุกคนที่ประสบเหตุหรือประสบภัยพิบัติ ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติล้วนแล้วแต่เป็นผู้ประสบภัย ทั้งหมดนะครับ เกิดจากการกระทำหรือเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดจาก ธรรมชาติหรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ แล้วความเสียหายกระทบต่อร่างกาย หรือชีวิตของ พี่น้องประชาชนหรือชุมชนนะครับ โดยที่ไม่สามารถที่จะ ป้องกันตัวเองได้นะครับ รวมทั้งต้องเป็นสาภัยก็คือเป็นเรื่องของคนหมู่มากนะครับ ไม่เกิดแก่คนใดคนหนึ่งนะครับ มีผลกระทบ เป็นวงกว้างนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่นำมาพิจารณาก็คือเรื่องของ เป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนนะครับ และจำเป็นต้องแก้ไขโดยฉับพลัน ซึ่งเหล่านี้จะนำมาเป็นข้อพิจารณาในการ ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ซึ่งในการพิจารณาเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ ผู้ว่าการจังหวัดนะครับที่จะพิจารณาว่า ข้อมูลเหล่านี้เหมาะสมที่จะประกาศเขตหรือไม่รวมทั้ง กับคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือว่ากชพจ.ที่จะต้องร่วมกันพิจารณาผู้มีอำนาจนะครับ ในการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ ตามระเบียบกระทรวงการคลังนะครับ ซึ่ง กำหนดว่าเมื่อเกิด สาภัยในพื้นที่ในจังหวัดนะครับผู้มีอำนาจ ในส่วนของ กรุงเทพมหานครให้เป็นอำนาจของ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จะประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ 2. กรณีที่เป็น ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในจังหวัดต่างๆนะครับให้เป็นอำนาจของ ผู้ว่าราชการจังหวัดกับ ร่วมกับนะครับคณะกรรมการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือกชพจ.นะครับร่วมกันพิจารณา ในการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติหาก ไม่สามารถที่จะประชุมคณะกรรมการกชพจ.ได้ทันนะครับ และผู้ว่าเห็นว่า ความเสียหาย ที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับ จำเป็นต้อง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนและเป็นไปตาม หลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดก็ ให้ผู้ว่าเนี่ยมีอำนาจในการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินไปก่อนได้ โดยที่ไม่ต้องขอความเห็นชอบจากกชพจ.นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะนำเข้า ที่ประชุมกชพจ.นะครับให้ความเห็นชอบหรือรับทราบภายหลังได้นะครับซึ่งตรงนี้ ให้อำนาจผู้ว่าการจังหวัดไว้นะครับซึ่ง คณะกรรมการกชพจ.ที่อยู่ที่จังหวัดนะครับก็จะมีท่าน ผู้ว่าการจังหวัดเป็น ประธานกรรมการนะครับซึ่งคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ย จะ ไม่เกิน15ท่านนะครับมีผู้ว่าการจะเป็นประธานกรรมการมีปลัดจังหวัดนะครับ มีโยธาธิการและผังเมืองนะครับมีท่านพาณิชย์จังหวัดมีผู้แทนของ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีผู้แทนของกระทรวงกลาโหม ผู้แทนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้แทนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผู้แทน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ และก็ผู้แทนส่วนราชการ ที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติอีก นะครับไม่เกิน4ท่าน นะครับรวมทั้งมี ทางภาคเอกชนซึ่งจะเป็นประธานหอการค้าหรือสภาอุตสาหกรรม นะครับ1ท่านนะครับ แล้วก็มีท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดนะครับเป็นกรรมการและเลขานุการซึ่งกรรมการชุดนี้ ไม่เกิน5ท่านนะครับก็จะมาร่วมกันพิจารณา ในการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ รวมทั้งมีหน้าที่อื่นๆที่ ตามระเบียบกระทรวงการคลังกำหนดในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ มีประกาศกำหนดนะครับ หลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับซึ่งประกาศไปเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมาโดยที่ ได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังนะครับซึ่งรายการที่จะต้อง นำมาพิจารณาก็คือในเรื่องของ ประเภทภัยพิบัตินะครับคือต้องเป็นประเภทที่ อยู่ในนิยามของคำว่าภัยพิบัติคือ อยู่ในระเบียบกระทรวงการคลังนะครับว่าเป็นภัยพิบัติหรือไม่นะครับต้องมีประเภทภัยพิบัติ 2. มีวันเดือนปี นะครับ ที่เกิดภัย และวันที่สิ้นสุดภัย ที่จะต้องระบุใน ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือรวมทั้งที่สำคัญก็คือเรื่องของ พื้นที่ที่เกิดภัย นะครับต้องมีรายการ นะครับระบุพื้นที่ เป็นชุมชนหมู่บ้าน ตำบลอำเภอให้ชัดเจนว่า พื้นที่เหล่านั้นเนี่ย เกิดภัยพิบัติขึ้นจริงนะครับ เราจะไม่ประกาศ เป็นรายอำเภอราย ตำบล นะครับหรือรายจังหวัดนะครับเราต้องเจาะไปถึงพื้นที่ตำบลหมู่บ้าน ชุมชนนะครับว่า หมู่ไหนที่เกิดภัยพิบัตินะครับถ้ามี ภัยพิบัติเพิ่มเติมเราก็ประกาศเพิ่มเติมนะครับ รวมทั้งระบุประเภท ความเสียหายที่เกิดขึ้นว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความเสียหายที่เกิดต่อทรัพย์สิน ที่อยู่อาศัยหรือด้านชีวิตของประชาชนหรือสิ่งสาธารณประโยชน์นะครับเหล่านี้เป็นต้น ก็จะต้องระบุประเภทของความเสียหายไว้ด้วยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ ระยะเวลา เริ่มต้น ของการเกิดภัยต้องระบุให้ชัดเจนว่าภัยนี้เกิด วันที่เท่าไหร่เวลาที่เกิดขึ้นต้องระบุด้วยนะครับรวมทั้งเวลาที่สิ้นสุดรวมทั้งระบุระยะเวลาของการให้ความช่วยเหลือ ซึ่งตามระเบียบแล้วนะครับระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือ จากวันที่เกิดภัย นะครับจะไม่เกิน3เดือนกรณีที่ ไม่สามารถ ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ ภายในระยะเวลาที่ ในประกาศกำหนดก็คือ3 เดือนนะครับก็มีเงื่อนไขว่า ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย นะครับ สามารถ ยื่นขอขยาย ระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือ ก่อนที่ระยะเวลาจะสิ้นสุดลงเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า15 วัน นะครับโดยทำเป็นหนังสือ นะครับชี้แจงเหตุผลว่าระยะเวลาที่ขอขยายเนี่ยเพราะเหตุผลอะไรที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันเวลาที่กำหนดนะครับเพื่อประกอบการพิจารณา ซึ่งก็ จะประกอบไปด้วย สำเนาการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับสำเนารายงานการประชุมคณะกรรมการกชพจกชพอ นะครับ แล้วแต่กรณีนะครับ ที่มีมติอนุมัติให้มีการ ขยายเวลา นะครับหรือ หนังสือจาก หน่วยงานที่รับผิดชอบในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนว่า เพราะเหตุผลอะไรที่ต้องขอขยายระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือนะครับก็ให้เหตุผลความจำเป็นมานะครับซึ่ง ก็จะพิจารณาไปตาม หลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด นะครับ แล้วก็ส่งมาที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับในการพิจารณา ขยายเวลาการให้ความช่วยเหลือ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับต่อไปนะครับจะเป็น ตัวอย่างในการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ ซึ่งจะเป็นกรณีที่ภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้นและยุติภายในวันเดียว นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านจะเห็นว่าตัวอย่างเนี่ยเป็นประกาศจังหวัดนะครับเป็นประกาศจังหวัดแล้วก็จะระบุเรื่องเลยว่า เป็น เรื่องอะไรนะครับเกิดเหตุอะไรนะครับ ระบุเลยว่า พื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นหมู่บ้านตำบล อะไรนะครับเกิดเหตุเมื่อไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับเกิดจากสาเหตุอะไร มีอะไรได้รับ ความเสียหายบ้างนะครับตรงนี้ท่านจะเห็นนะครับว่าแล้วก็ระบุเลยว่า ภัยได้ยุติแล้ว นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นกรณีเกิด วาตภัยนะครับวาตภัยที่เกิดขึ้นสมมุติว่าเกิดวันที่8วันนี้นะครับเวลา 09:00 นะครับ ที่ตำบลที่หมู่บ้าน กนะครับ ก็ระบุไปนะครับ เกิดวันที่ระบุไปแล้วก็จะมีระยะเวลาสิ้นสุดนะครับซึ่งโดยปกติแล้ววาตภัยเนี่ย จะ ใช้เวลา เกิดเหตุเนี่ยไม่ประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นนะครับตรงเนี้ยเวลามันจะนิดเดียวแล้ว ก็จะหายไปในพื้นที่หมู่บ้านนั้นนะครับก็จะเกิดความเสียหายกับ ทรัพย์สิน แล้วก็พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบนะครับตรงนี้ก็จะระบุเวลา ว่า เกิด 0900 สิ้นสุดเมื่อเวลา 09.15 สมมุตินะครับ 09.15 ซึ่งภัยได้ยุติลงแล้วก็ จะระบุใน ประกาศ นะครับซึ่งเป็นกรณีที่ ภัยยุติในวันเดียว นะครับ ตรงนี้ก็จะลงประกาศณวันที่ที่เกิดนะครับแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็น ผู้ลงนามในประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ภัยที่เกิดขึ้นภายในวันเดียวนะครับ สไลด์ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะครับกรณีที่เกิด ภัยพิบัติแล้วก็ภัยไม่ยุติ ในวันเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นประกาศจังหวัดเหมือนกันกับ กรณีที่ภัยที่เกิดภายในวันเดียวก็จะต่างกันตรงที่ ภัยดังกล่าวยังไม่ยุติ นะครับภัยดังกล่าวยังไม่ยุตินะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรณีเกิด ภัยแล้งในพื้นที่ หมู่บ้านกตำบลขอนะครับอำเภอคออย่างเงี้ยฮะ และภัยดังกล่าวเนี่ยยังไม่ยุติก็ระบุวันเวลาเหมือนกันวันที่เกิดภัยนะครับแต่ว่าภัยเนี่ยยังไม่ยุตินะครับส่วนใหญ่แล้ว ภัยแล้ง นะครับจะเป็นภัยที่ เกิด แล้วมีผลกระทบในระยะยาวใช้ระยะเวลาในการ เกิดหรือว่าช่วงเวลาเกิดภัยเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ ก็จะยังไม่สิ้นสุดภายในวันเดียวนะครับแต่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของ ระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือเราต้องระบุให้ชัดเจนไปในประกาศเลยก็คือ3 เดือนนับตั้งแต่วันที่เกิดภัยนับไปเลยนะครับ3 เดือนครับ ประกาศลงวันที่คนประกาศก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็น กรณีที่ภัยพิบัติเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้ยุติภายในวันเดียวนะครับ สุดท้าย ของการ ประกาศนะครับเป็นตัวอย่างสำหรับกรณีที่ ภัยสิ้นสุดลงเป็นกรณีที่ ภัยที่ไม่ได้ยุติภายในวันเดียวนะครับก็จะมี การประกาศยุติ สิ้นสุดภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ก็ระบุภัยที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาว่า เป็นภัยพิบัติอะไรนะครับก็ระบุไปนะครับมีวันเดือนปีที่ได้ประกาศที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ระบุไปว่าภัย สิ้นสุดเมื่อไหร่ นะครับก็ระบุไปในประกาศเลยว่าบัดนี้ภัยดังกล่าวได้ สิ้นสุดลงแล้วเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับตามข้อเท็จจริงที่ ได้รับรายงานมาจาก พื้นที่ว่าภัยดังกล่าวได้ สิ้นสุดลงแล้วเราก็จะมีการประกาศสิ้นสุด ภัยพิบัตินะครับ ตรงนี้จะเป็น ผังนะครับ อธิบายขั้นตอนกระบวนการ ประกาศ เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ซึ่งจะ ให้เห็นว่าภาพของกระบวนการขั้นตอนในการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไงเริ่มตั้งแต่ว่ากรณีที่ หน่วยงานในพื้นที่เช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับซึ่งมีหน้าที่ที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในเบื้องต้นนะครับกรณีที่เกิดภัยพิบัติ กรณีที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ งบประมาณที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้หมดลงหรือว่า ไม่มีงบประมาณ ก็รายงานผ่าน อำเภอนะครับ ถ้าเป็นกรณีของกทมก็สำนักงานเขตก็รายงานมาที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับเป็นรายงานเหตุด่วนมานะครับถ้าเป็นกรณีของจังหวัดนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็รายงานผ่านอำเภอ นะครับ อำเภอก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าเป็นสาธารณภัยไหมนะครับก็รายงานมาที่จังหวัด มาเข้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับเป็น รายงานเหตุด่วนสาธารณภัยนะครับ ทาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหรือปภ.จังหวัดเนี่ยฮะ ก็จะกลั่นกรอง ข้อมูลพิจารณาข้อมูลว่า ข้อมูลที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ตามรายงานเนี่ย เข้า นิยาม เข้าเงื่อนไข เข้าหลักเกณฑ์ ของการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติหรือไม่นะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไข นะครับก็จะเสนอ ผู้ว่าการจังหวัดถ้าเป็นกรณีที่เข้าเงื่อนไขเข้าหลักเกณฑ์ผู้ว่าการจังหวัด นะครับก็สามารถที่จะประกาศเขตได้เลยแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องมีการพิจารณานะครับ ก็เข้าที่ประชุมเสนอผู้ว่าการจังหวัด นัดประชุมครับการกชพจ.เพื่อพิจารณา ว่า ข้อมูลที่ อำเภอรายงานเข้ามาเนี่ย นะครับ เข้าเงื่อนไข เข้าหลักเกณฑ์เข้านิยามตามระเบียบ หรือไม่นะครับก็นำมาให้คณะกรรมการกชปจ.พิจารณาร่วมกันว่า ถ้าข้อมูลเข้าเงื่อนไขนะครับ ก็จะ อนุมัติพิจารณาอนุมัติเห็นชอบให้มีการประกาศเขต โดยที่ฝ่ายเลขาคือสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเนี่ย ก็จะเสนอผู้ว่าจังหวัดเพื่อพิจารณาลงนามอนุมัติประกาศ นะครับ ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับถ้าเป็นในส่วนของกทม นะครับกทมเนี่ยถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้น สำนักงานเขต นะครับซึ่ง จะปฏิบัติได้การแทน ผู้ว่าการจังหวัดผู้ว่ากทมนะครับก็เสนอรายงานมาที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็จะเสนอให้ อธิบดีนะครับประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือถ้าเข้าเงื่อนไขนะครับซึ่งในส่วนของกทมจะไม่มีคณะกรรมการกชพจ.นะครับก็จะกลั่นกรองโดย กองช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับร่วมกับทางสำนักงานเขตนะครับรวมทั้งลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่ ก็เสนอท่านอธิบดีประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ถ้าเป็นกรณีของจังหวัดนะครับ ก็เป็นผู้ว่าการจังหวัดร่วมกับ คณะกรรมการกชพจ.นะครับพิจารณาก็ประกาศไปนะครับตามเงื่อนไข นะครับเมื่อประกาศเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถูกกำหนดให้ว่า นะครับ กำหนดว่า สำนักงานปภ.จังหวัดเนี่ยต้องรายงาน กรม ต้องรายงานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทันทีเมื่อมีการประกาศ เพื่อที่ได้รับรู้ว่า มีภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ในพื้นที่แล้วนะครับ รวมทั้งแจ้งหน่วยงาน ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ได้รับทราบว่า มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติแล้วนะครับเพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ลงไป ช่วยเหลือหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนรายการต่างๆก็จะนำประกาศนี้ไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เกิด วาตภัยนะครับและมีการประกาศนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วทาง ผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ก็จะ จัดสรรวงเงิน นะครับที่อยู่ในอำนาจของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับให้กับ อำเภอนะครับ วงเงินหนึ่งอำเภอไม่เกิน 500,000 บาทนะครับต่ออำเภอ เมื่อมีการประกาศแล้วนะครับ อำเภอก็ไปประชุมคณะกรรมการกชพอ.นะครับ เพื่อพิจารณาช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็มีการอนุมัติการจ่ายเงิน นะครับ แต่ถ้าเป็นด้านการเกษตรก็ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเนี่ยลงไปสำรวจตรวจสอบความเสียหายแล้วก็รายงานมาตามลำดับนะครับ ในการใช้เงินนะครับส่วนราชการอื่นที่มีหน้าที่ในการช่วยเหลือ ก็นำตัวประกาศเนี่ยนะไปช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการ ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินซึ่งจะเป็นสไลด์สุดท้ายนะครับที่เราจะได้มาพูดคุยกันนะครับครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ ขอฝากทุกท่านนะครับว่า หากเกิดสาธารณภัยในพื้นที่นะครับขอให้ท่านได้โปรดแจ้งนะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ปลัดอำเภอนายอำเภอ หรือผู้ว่าการจังหวัดขอให้ท่าน รีบแจ้งโดยเร็วนะครับหากท่านแจ้งเร็วนะครับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทราบเร็วก็จะมีการแก้ไข นะครับได้อย่างรวดเร็วก็จะสามารถบรรเทาเยียวยานะครับลดผลกระทบความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ขอฝากทุกท่านไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ หากท่านไม่สามารถติดต่อในพื้นที่ได้และเป็นยามค่ำคืนก็ท่านสามารถติดต่อกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ โทรสายด่วนครับ1784นะครับท่านสามารถโทรได้24ชั่วโมงนะครับก็จะสามารถช่วยเหลือ ท่านได้อย่างรวดเร็วนะครับขอขอบคุณครับ
คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ